สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นะครับ Nerd Rage Channel นะครับ วันนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะมาทำการ Unbox นะครับ แล้วก็รีวิวนี่เลยครับผม Grey Knight Venerable Dreadnought นะครับ จาก JOYTOY นะครับ มาในขนาด หนึ่งต่อ สิบแปด นะครับ เป็นงานสำเร็จรูปนะครับผม ซึ่งเจ้าตัว Venerable Dreadnought เนี่ยนะครับ มาจากจักรวาล Warhammer โฟร์ตี้ เค นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมขอเล่าคร่าวๆก่อนว่า Warhammer โฟร์ตี้ เค คืออะไรเนาะ Warhammer โฟร์ตี้ เค เนี่ยมันเป็นเอ่อ Tabletop War Game นะครับ ที่มีอายุประมาณแบบ สามสิบ กว่าปีมาแล้วนะครับ โดยจะมี setting เนี่ยเป็นเอ่อ Sci-Fi Fantasy นะครับ ลักษณะคล้ายๆกับ Star Wars นะครับ ถ้าเกิดให้คนอื่นรู้จักกัน แต่ว่าจะมีความ grim dark มากกว่า คือจะมีความแบบน่ากลัวนะครับ ขึ้นมามากกว่านิดนึงนะครับ จะมืดๆ บรรยากาศจะมืดๆครึมๆนิดนึงนะครับ ชีวิตคนจะแบบเจอสัตว์ประหลาดได้ง่ายกว่าใน Star Wars นะฮะ โดยนะครับในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเมื่ออีก สี่หมื่น ปีต่อจากนี้นะครับ ว่ามนุษยชาติเนี่ยได้มีการยึดครองนะครับดวงดาวนับล้านล้านดวงเลยนะครับ เป็นอาณานิคมของมนุษย์นะครับผมที่เรียกว่า Imperium of Man นะครับและในในการที่เรามีการขยายอาณาเขตไปขนาดนี้เนี่ยย่อมมีการต่อสู้นะครับกับพวก เอเลี่ยนต่างดาวที่เรียกว่าซีเซนอสต่างๆนะครับเหมือนจะเป็นพวกหรือไม่เป็นพวกแบบสัตว์ประหลาดพวกปีศาจในมิติว้าไปพวกนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมนุษยชาติเนี่ยก็จะมีกองทัพที่เรียกว่า Space Marine นะครับเกิดขึ้นมาสำหรับใช้ในการต่อกรกับเจ้าพวกนี้แล้วก็ปกป้องมนุษย์อย่างพวกเรานะครับ โดยนะครับวันนี้เนี่ย Grey Knight นะครับจะเป็นหนึ่งในเอ่อ Space Marine Chapter นะครับที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับก็คือเจ้าโมเดลตัวนี้นั่นเองนะครับ เอาละครับเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับอ่าเปิดออกมาเลย สไลด์ออกมาเลยเฟฟชึมโป๊ะอ่า กล่องไว้ข้างล่างก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับตัวโมเดลมาในแพ็คสายแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวอาวุธนะครับ มาให้เปลี่ยนนะครับ เป็นแบบกำหมัด แล้วก็แบบกรงเล็บนะครับ ซึ่งจริงๆ เวลาใช้ในในเกมที่เราเล่นกันอ่ะ ก็จะเป็นเอ่อ Dreadnought Close Combat Weapon นะครับแหม อ่ะ มาดูกันดีกว่า หยิบออกมาเลย คัตเตอร์มีแต่เราไม่ใช้นะฮะ เหมือนเราคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ชอบกัน ฉีกเองนะฮะ เอาละ มาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ชื่อ อืม มีแค่นี้เลย อ่ะ อุ๊ยร่วงนะครับ ไหนต่อซิต่อก่อน อะไรให้ต่อบ้างนะครับ อืม เป็นเกราะหน้าหลุดไปแล้วนะครับปึ๊บ โอเค นี่ครับอ่าละครับ เรียบร้อยครับผม ในส่วนของตรงบริเวณนี้นะครับ มีให้ถอดมือเป็นจุกอุดนะครับ กับบางสิ่ง ทั้งตัวก็จะมีเท่านี้ครับ ในในกล่องมีให้เท่านี้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นอาวุธนะครับ Las Cannon นะครับผม แล้วก็มี Dreadnought Close Combat Weapon นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นแบบกรงในแบบนี้ได้นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ แต่เราจะไม่ใช้อันนี้ปกติ เพราะปกติเนี่ย ตัว Dreadnought ของ Grey Knight ถ้าเป็น Venerable เนี่ยจะเป็นลักษณะของของฟิตแบบนี้นะครับ แล้วก็อาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่ตามมาก็คือ Storm Bolter นะครับผม อ่า นี่ครับ สิ่งจุดขยับก็ขยับได้อย่างที่เห็นเลยครับปุ๊บปั๊บกางแขนนะฮะ ปืนขยับขึ้นลงนะครับ จุดขยับทำมาได้ดีครับ แล้วก็คือจริงๆคือถามว่าคุ้มเรากับกับหลายๆอย่างไหมคือทำมาได้ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จุดขยับนี่นะฮะ ความมั่นคงความแข็งแรงนะครับ มันแบบก็แก๊กก็แก๊กอย่างนี้นะครับผม คือจุดขยับนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวเลยนะฮะ นี่นะครับผม นี่งอได้หมดเลยนะครับแต่นี่คือยืนท่านี้เท่ๆอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ <coughs> ตัวนี้เขาแถมจุกนะครับ ปิดบริเวณด้านบนมาให้ด้วย ซึ่งจริงๆตามบริเวณนี้ครับจะเป็นที่เก็บ Smoke Launcher นะครับ คือไอ้เครื่องเครื่องยิงควันนะครับ เพื่อสำหรับพรางตัวนะฮะผมก็ขออนุญาตปิดไปเลย จะได้สวยๆเนาะ คิดว่าโมเดลต่อๆไปของเขาน่าจะมีตัว Smoke Launcher มาให้นะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่มีให้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สามารถเปิดได้อย่างนี้นะครับผมโชกนะครับ เพื่อให้เห็น นะครับชิ้นส่วนด้านในของเขานะครับ เพราะว่าตัว Dreadnought เนี่ยนะครับ จริงๆก็คือการที่ทาง Imperium เนี่ยได้นำ Space Marine ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเชื่อว่าสาหัสเลยนะครับ เช่นแบบแขนขาดขาขาด คือเหลือแต่ตัวแล้วยังไม่ตายอะครับ เอาขึ้นมานะครับ ใส่ในเครื่องตัวนี้คือเป็นเครื่องช่วยชีวิตนะครับ เพื่อให้ทำหน้าที่ในการออกรบรับใช้ Imperium ต่อไปครับผม อันนี้คืองานของ JOYTOY ในขนาดหนึ่งต่อสิบแปด นะครับ แล้วเราจะลองมาเทียบกับงานของเอ่อทาง Game Workshop เองนะครับ ที่เป็นสเกลใช้เล่นจริงๆในเกมนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผม นี่ อันนี้คือสเกลที่เราใช้เล่นกันใน Tabletop นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าอาวุธจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ คือเป็น Las Cannon เหมือนกันนะครับ Dreadnought Close Combat Weapon เหมือนกันนะครับ เกร็ดความรู้นิดนึงครับ คือตอนแรกที่ Dreadnought Venerable Dreadnought ตัวนี้ออกมาใน Codex Grey Knight ครั้งแรกใน Edition ห้า นะครับ อาวุธชิ้นนี้จะถูกเรียกว่า Nemesis Doomfist นะครับ แต่ปัจจุบันคือเปลี่ยนเป็นแค่ Dreadnought Close Combat Weapon นะครับ อ่า แล้วก็ต้องมี Storm Bolter เหมือนกันนะครับ ทั้งตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ตัวนี้ตัวเล็กก็จะมี เจ้าจิ๋วนี้ก็จะมีเหมือนกันครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ Dead เอ่อ ไม่ใช่ Dreadnought ตัวแรกที่มีการทำออกมา by JOYTOY นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มี หนึ่ง สอง ตัวก่อนหน้านั้นนะครับ แต่วันนี้เราจะให้ดูแค่แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือ Venerable Dreadnought ของ Ultramarine นะครับ คือตัวนี้นั่นเอง จะเห็นได้นะครับว่าตัวของเอ่อ Ultramarine เนี่ยจะมี Smoke Launcher ที่ผมแจ้งไปใช่ไหมครับตัวนี้จะหายไปกับตัว Search Light นะครับที่ที่หายไปนะครับ คือใครเป็นแฟน Warhammer นะครับ ก็แนะนำให้หามาสะสมกันไว้นะครับผม ครับ ในส่วนตัวถามว่าแอดชอบขนาดถามว่าผมชอบขนาดไหนเนี่ยคือบอกเลยว่าชอบมากถูกใจมากครับ เนื่องจากด้วยว่าขนาดของมันที่ใหญ่เต็มไม้เต็มมือนะครับ การทำงานสีที่ออกมาสวยนะครับ และจุดขยับที่สามารถเล่นได้แบบเต็มที่ไม่ต้องกลัวพังเลยนะครับดังนั้นผมให้คะแนนไปเลยก็คือที่อยู่ที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ครับผม ขอหักคะแนนเรื่องเอ่อสักนิดนึงเรื่อง packaging นะครับ ที่ว่า บอบบางไปสักนิดนะครับ The overall นี่ถือว่าดีมากๆครับ คุ้มค่าเงินมากๆนะครับ ใครกำลังโลเลอยู่อย่าคิดนานครับ จัดเลยเพราะว่าพวก JOYTOY นี่คือพอมันชอบแบบหมดแล้วไม่ค่อย reproduct เท่าไหร่ หมดแล้วก็หมดไปเลยนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะครับผมแล้วก็ในคราวหน้าอยากให้เรามารีวิวหรือมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถแจ้งข้างล่างได้เลยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวไปก่อนนะครับนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับถ้าเกิดชอบชอบคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์นะครับ กดแชร์และกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกันให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ